ช่วยกด sub สู่ 2,000 subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับดำเนินเจดีและชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ พอดีดำเนินเจดีไปเปิดในเพจของนครชัยนะครับ เจอโครงการดีๆอยู่โครงการหนึ่งคือ หมอโคราชชนะเท่ากับคนโคราชชนะนะครับ ซึ่งนครชัยทัวร์ ได้สนับสนุนรถ เพื่อขนส่งบุคลากรทางการแพทย์นะครับ จากโรงพยาบาลมหาราชไปยัง เซ็นทรัลพลาซ่าเพื่อฉีดวัคซีนให้กับคนไทยนะครับ เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า โครงการดีๆ อย่างนี้ ทำเพื่อคนโคราชเป็นยังไง เอารถอะไรมาให้ บุคลากรทางการแพทย์ให้นั่งนะครับ ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณป้อม นครชัยมากนะครับ ที่ประสานงานให้เราได้เข้ามาถ่ายในรถของนครชัย ในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผู้บริหาร นครชัยทัวร์และ ขอบคุณคลิปภาพจากโคราชเมืองที่คุณสร้างได้ ด้วยนะครับ
วันนี้เราอยู่กับเฮียเกียกนะครับ คุณชัยวัฒน์นะครับวงเบญจรัตน์นครชัย
สวัสดีครับ
คนนี้ก็เป็นผู้ที่สนับสนุนเราในเรื่องของการฉีดวัคซีน คือวันนี้เรามีการ test run คุณชัยวัฒน์
ครับ
เพราะฉะนั้น test run ก็คือว่า ระบบของเรารองรับคนได้ขนาดไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้ก็ต้องมีการขนคนจาก ที่โรงพยาบาลมหาราชมาที่ เซ็นทรัลนครราชสีมา เฮียเกียกสนับสนุนยังไงบ้างอันนี้นี่ผมเห็นแป๊บหนึ่ง เล่าให้ฟังเลยครับ
อ๋อก็ทาง โรงพยาบาลเขาก็ประสานมานะครับว่าเขาก็ต้องการ test run ตัวนี้แหละ
ครับ
โดยเอาบุคลากรที่โรงพยาบาลเนี่ยมา test run ก่อนว่าการรองรับคนจำนวนมากรวมถึงเวลาในการเดินทาง
ครับ นี่มาแล้ว นี่คุณหมอมาแล้ว
แล้วก็รวมถึงจังหวะ
ครับ
ในการฉีดต่างๆเนี่ยสามารถรองรับได้เท่าไหร่
ครับ
นะครับ
นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ทีนี้บุคลากรโรงพยาบาลมี 6,000 กว่าคน
ครับ
ก็มาปรึกษากันบอกว่าจะทำยังไงถึงจะ test run ได้แล้วก็เวลาถึงเวลารองรับประชาชนจริงเนี่ยจะสามารถทำได้เร็ว
ครับ ครับครับนี่
สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็ว
เดี๋ยวเราพาไปดูนี่เขามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู
ตามไปดู
ตามไปดูก่อนว่าพอเขาเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะมา
ก็เลย ได้มีวันนี้แหละ
ก็เลย ครับ
ที่เป็นสตาร์ทเริ่มต้นโดยบุคลากรโรงพยาบาลมหาราช
ครับเรา
เป็นจุดเริ่มต้น
ทางนครชัยนี่คือรับเรื่องขนส่งทั้งหมด
เราก็รับขนส่งจากโรงพยาบาลมาที่นี่แล้วก็รับส่งกลับเนี่ยทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือต้องรับบุคลากรกลับไปทำงานด้วยเพราะที่โรงพยาบาลก็มีงาน
นี่ อ๋อ
เราต้องขอบคุณนะครับเฮียเกียกนะครับเพราะว่าเรื่องของการเดินทางเป็นหัวใจของเรื่องนี้
ครับและ มีคนออกมายัง
เรามีไซส์ขนาดใหญ่ดีไซน์มาเป็นลักษณะเป็นคันเนี่ยแปลว่าคนเนี่ย
นอนหลับอยู่มั้ง
ถ้าไม่ได้ใช้ขนส่งสาธารณะมาเนี่ย
ของ มาจากเชียงใหม่ป่ะนี่ใครมา
พันคนก็พันคันนะ เฮียเกียกที่จอดรถนี่
ของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
แน่นนะแน่นแน่นแน่นอนแต่ว่าพอ
ชิ้นเล็กที่ใส่ในตู้ไอ้นี่ใช่ไหม
เราปรึกษากับเฮียเกียกแล้วกลายเป็นว่าเราเดินทางด้วยรถคันเดียว แล้วก็วิ่งทั้งวันเรา
เป็นกล่องใช่ไหม
plan ไว้วันละ
แป๊บหนึ่งว่าจะคุยนั่น
1,500 คนนะเฮีย
รับสายแหละ
วันละ 1,500 คน
1,500 คน5 วัน
ครับ
5วัน
ไม่อยู่บ้านสองคนแล้วไม่มีคนงานอยู่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น 1,500 คน รถที่จะต้องเข้ามาจอด 1,500 คันหายไปกลายเป็นรถบัสวิ่งเข้ามาส่งแล้วไปกลับไปกลับพอฉีดเสร็จก็กลับมาขึ้นรถแล้วก็กลับไปที่ โรงพยาบาลได้เลยนะครับเจ๊ plan ไว้ตอนนี้ใช้รถกี่คันนะรอบ
จริงๆที่คุยกันไว้ใช้รถ4คันแต่ว่า4คันที่ว่าเนี่ยจะวิ่ง ทั้ง5วันน่ะ ประมาณ124รอบ
124 รอบ
ใช่ครับแต่ว่า ในทางเทคนิคมีปัญหานิดหน่อยเนื่องจากว่าโรงพยาบาลมหาราชเราใหญ่
อ่า
บุคลากรทางการแพทย์ของเขาเนี่ยเขาลงมาตามเวลาบ้างไม่ได้ตามเวลาบ้างบางทีติดคนไข้ด้วยติดอะไรด้วยตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยว่าจากตอนนี้เต็ม50ที่นั่งแล้วออกเนี่ยตอนนี้ประมาณสัก20ที่นั่งบวกเนี่ยออกแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
เพราะไม่งั้นเนี่ยทางนี้ก็จะว่างทางเซ็นทรัลก็จะว่าง
ใช่ใช่
แล้วก็ทางนู้นก็จะรอ
มันต้อง balance กันเลยนะ
มันก็จะพยายามหาจุด balance
ต้อง balance คือ balance นี่คือความยากวันแรกคือความ
ซึ่ง
ว่า
ก็จะทำให้เที่ยววิ่งเพิ่มขึ้นแต่ว่า flow ของรถเท่ากับว่าตัวรถเองมันได้วิ่งตลอด
ครับ
โดยที่ไม่ต้องรอคนมาขึ้นรถ
อ่า
ขณะเดียวกันคนที่ฉีดเสร็จก็สามารถกลับไปแล้วไปทำงานต่อได้
อ่าครับ
เพราะอย่าลืมว่าเราเอาบุคลากรออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเท่ากับบุคลากรที่ดูแลโรงพยาบาลก็หายไปด้วย
หายไปเลยนะ
ครับประมาณ
ใช่เลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นความยากนิดนึงแต่เดี๋ยวทดลองดูอาจจะ
ผมว่าต้อง fine tune ในแป๊บนึงนะฮะแล้วสุดท้ายตอนรอบประชาชนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องมา plan กันใหม่ รอบประชาชนต้องมาดูกันว่าการขนส่งที่จะมารองรับเนี่ยจะต้องทำแบบไหนรอบประชาชนจะต้องเป็นยังไงเชิญครับ
ใช่ ได้เลย
ในส่วนรถที่นครชัยได้นำมาสนับสนุนรับส่งบุคลากรทางการแพทย์ เป็นรถชุดที่ เพิ่ง จัดซื้อและประกอบใหม่ มาใช้ในการวิ่งสายเลยนะครับ ซึ่งเป็นรถปรับอากาศชั้น 1 2 ชั้น ถือว่าเป็นรถที่ดีเลยนะครับสำหรับมาใช้ในการ รับส่งบุคลากรทางการแพทย์ในครั้งนี้ และดำเนินยังมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่พคลและพนักงานนะครับ ที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปฟังกัน มีความรู้สึกยังไงครับ กับการมีส่วนร่วมที่ ได้พาบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย พาไปฉีดวัคซีนช่วยเหลือประชาชนเนี่ยครับ ในโครงการนี้ เริ่มจากคุณพี่ก่อนเลยก็ได้นะครับ
รู้สึกเหรอ รู้สึกดีมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็เต็มที่อ่ะ คือ คือได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ย่ำแย่กันไปหมดแล้วเราก็เลยบอกว่า
ครับ
ได้มาทำตรงนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงครับ
ครับแล้ว คุณน้องน้ำทิพย์เหรอครับ
ค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมในการฉีดพาหมอไปฉีดวัคซีนนะคะ จะได้กลับมาสู่สภาวะปกติเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับนี่ก็คือคุณพี่พขลและพนักงานต้อนรับนะครับที่มีส่วนร่วมในการ จัดส่งบุคลากรทางการแพทย์นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับในการฉีดวัคซีนโควิดในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้พอดีดำเนินใจดีโชคดีมากครับเจอพี่พานุวัฒน์เอ็มโอดครับ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่ง ไปดูสวัสดิ์แคทด้วยกันบ่อยมากนะครับเพราะพี่แกพาเราไปดูวันนี้จะสัมภาษณ์พี่แกหน่อยว่ามีความรู้สึก ยังไงกับโครงการหมอชนะพาคนโคราชชนะเนี่ยครับเป็นโครงการดีๆที่นครชัยจัดขึ้นนะครับร่วมกับ โรงพยาบาลมหาราชนะครับเพื่อ ขนส่ง เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ไปฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลโคราชเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่กันหน่อยว่ามีความรู้สึกยังไงกับโครงการดีๆแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ที่ได้ร่วมโครงการนี้
อ๋อเป็นตัวแทนพูดในนามบริษัทเลยนะครับ ภูมิใจครับภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการ คืนกำไรหรือคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมคนของคนโคราช ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเราทำงานอยู่ในโคราชเป็นคนต่างถิ่นก็จริงแต่ว่าเรา มีความภูมิใจครับมีความภูมิใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจแทนบริษัทด้วยที่ว่าบริษัทได้มีส่วนร่วมนะ เสียสละ
ครับ
ให้พวกผมมาทำงานมาช่วย
จะบอกว่า เราต้อง รับส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยครับประมาณ 6,000 กว่าคนนะครับซึ่งจะต้องใช้รถวิ่งประมาณ 120 กว่าเที่ยวนะครับประมาณ120กว่าเที่ยวอันนี้ไม่แน่ใจอยู่บวกลบบวกลบ
ร้อยยี่ ใช่ ใช่
กับการขนส่งนะครับนี่ก็คือเป็นบริษัทของคนโคราชครับ ไม่ได้หวังผลกำไรเลยนี่คือทำให้ฟรีๆใช่ไหมครับกับการขนส่งครั้งนี้นะครับอันนี้ทำดีเราต้องชื่นชมนะครับ
ฟรีครับฟรี
ยังไงเดี๋ยวเราไปดูว่า ข้างในรถเป็นยังไงนะครับกับการรับส่งเจ้าหน้าที่นะครับสวยงามขนาดไหนบริษัทนครชัยจัดรถอะไรมาให้ ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ครับเชิญเลยครับ
ในโครงการนี้นครชัยทัวร์ก็ได้ จัดรถปรับอากาศชั้น1 2ชั้น มาให้บริการ ในเรื่องของนครชัยนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้วถึงเรื่องความสะอาด ความสวยงามภายในรถและการบริการที่ดี ก่อนอื่นดำเนินใจดีก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหาร นครชัยทัวร์ที่อนุญาตให้ดำเนิน ได้เข้ามาถ่ายภายในรถและ รถในกิจกรรมในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วย ชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยว เพื่อเป็นกำลังใจในการตามหาถ่ายรถสวยๆกันต่อไป